ลักซิปนี่คือกันไว้เรียบร้อยแล้วถูกต้องป่ะครับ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 โอ้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซียนให้เอฟซีนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมสีรับชมวงที่ทั้งบ้านนะครับผมนะครับเตียมสมุดและปากกานะครับผมแล้วก็จดไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวถ้าจะใดสะดวกแคปนะครับผมเดี๋ยวให้เสร็จครับเด้อเขาขออน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการดำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยกว่าเซนติเมตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสวัสดีเอฟซีแฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมนะครับมือนี้นะครับผมนะครับเสี่ยนหนองคายนะครับผมเพิ่นสีมาว่างนะครับผมว่างแนวทางนะครับผมนะครับให้กับเอฟซีแฟนช่องคนกับสร้างของเฮานะครับผมนะครับได้ไปวิเคราะห์พิจารณานะครับยิบจับฉลาดกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนายนนะครับเสี่ยนหนองคายก็็ววาาางมมนนะะคครรัับบเข้ผแลก สูตรเด่นของเส้นหนองไข่ก็ทั้ง3าตัวเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมใช้รับท่านใดทีได้ตามคิดเส้นหนองไข่อยู่นะครับผมมือนี้นะครับเส้นหนองไข่เพิ่งเลยว่าเพิ่งอยากสีมาวางตัวเลขนะครับผมมาวางแนวทางนะครับผมก้อนนะครับเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับผมถ้าเกิดเลขออกปุ๊บเท้ากับสามารถที่คำนวณได้แล้วก็ว่างได้เลยนะครับนะครับมือนี้เส้นหนองไข่เพิ่งก็เลย ให้แอดมินนะครับผมนะครับโทรไปหานะครับผมนะครับผมเพราะว่าเส้นอกค่ายเพื่นบ่ได้อยู่ในเขตภาคอีสานเนาะเพื่นอยู่ทางกรุงเทพนะครับข้าวบอสะดวกที๋สี่เดินทางไปหานะครับถ้าเราแหวกกระเชียงเขากปจะเดินทางไปหาหอดหมองเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เส้นอกค่ายเพื่นกำพร้อมแล้วนะครับอยู่ในสายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับผมนะครับอย่าลืมสมุดปากกาแล้วก็ถ้ายที่แคปได้ก็กเขียงแคปนะครับเด้อนะครับผมนะครับย้ำนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมลองวิคาอร์ตเจอร์น้ามลนนะครับผม่ผู้ชมททุก่านนที่่รรัับบชมอยูะคผมนะครับ เพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นกําลังใจแล้วนะครับผมไปเมืองละกันนะครับผมนียครับผมตอนนี้รังโทรหาครับครับสวัสดีครับเสี่ยน้องไข่บ่ครับเนี่ยครับครับครับสวัสดีนะครับเด้อนะครับผมเป็นจะได้น้อสบายดีบ่ครับผมสบายดีวะครับครับงัวที่ผ่านมานี่เขาคักเลยเนาะครับผมได้ซีหาว่างมากนะครับผม งอนี้มีมีมีโต้เล่าหรอเปล่าครับสำหรับโตวสีสีว่างนะครับเล่าเล่ามันเลยเลขค้ายกันละครับมันมาหนีกันตอกครับผมโตัวตวเลขส่วนมาสีเสี้ยนน้องค่ายว่างมากเนี่ยส่วนมาสีว่างประมาณจากชุดครับผมกับสิ่กำหนดไห้มันในหกสุดคือเก่าแหละครับถ้าถ้าไปว่างหลายกันเอฟซีปีบ้าหลายอืมครับผมกับโตวเด่นนี่โตเด่นส่วนมาเนี่ยเสี้ยนสีว่างประมาณจากชุดครับสำหรับโตวเด่นครับผมเมื่อนี่สิ่สี่เอฟเป็นหน่วย ลักหน่วยก็ลักสิบให้อยางละสามตัวครับผมลักหน่วยลักสิบถูกต้องไหครับผมคำข้างบนนะข้างบนเป็นลักหน่วยครับผมเขียนเขียนวันหน่วยข้างหน้าน้่เได้ครับเขียนคำว่าหน่วยนั่มไมครับผมครับหน่วยข้างหน้าแล้วข้างล่างเป็นลักสิบจงเสียโอ้ครับผมเขียนตรงไหนเนาะมาที่นี่หน่วยเี่นี่หาหน่วยนี่เขียนเขียนทั้งหนาแต่ล่างเลยบไครับคุณเจะาด้ครับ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 ทั้งหนาแต่ล่างนี่ครับนี่บ่ครับบบที่ผมถ่ายไปแล้วจะไปเขียนทั้งหนาครับผม ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวกหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาชคลาบการเงินการงานการขาการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเจ็บเงินปลายทางหลักหน่วยครับหลักหน่วยหลักสิบหน่วยนิดฟีเสียจังหน่อย เทียแบบใครใครเข้าใจเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวก็สอบถามก่อนนะครับเนาะสลหรับตัวเลขที่สิว่างนี่นะครับผมนะครับเสี่ยนเป็นเป็นสูตรคำนวณแมนบะครับผมครับผมครับเป็นสูตรคำนวณเป็นสูตรตัวนี้เดินเดินดีมาตลอดแมนบะครับครับบม่เคยผ่าสามตัวบนนี้สามตัวบนนี้ผลาดน้อยสมตัวน้อยเนี่ยรักหน่อยเนี่ยักหน่อยบ่เคยผ่าดครับรักหน่อยนี่่ค่อยผลานะครับสำหรับสำหรับรักซิฟล่ะครับผมสลหรับลักซิฟนี่เสี่ยนนี่ว่าง บางเที่ยนี่ถ้ามันเดินดีเนาะเขาทั้งครูแล้วทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมก็แล้วขึ้นมวดเมื่อกี้นี่ยมวดเมื่อกี้มันเขาตารางครับมวดเมื่อกี้กับเซียนแหยเดนมาเลยครับเด้อเดนมาร์กงมวดเมื่อกี้กับเดี๋ยวขอขอเท่าความอีกทีนึงนะครับมวดเมื่อกี้ของเซียนแหยมานะครับผมนะครับเซียนไหมานะครับเดนเลยนะครับเดนห้าเจ็ดสี่นะครับมีราคาสี่ นะหาเจ็ดซีนนั่นแหละครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับแล้วก็จับคู่ไฮนะครับผมจับคู่ไฮกับหาเจ็ดหาซีเจ็ดซีเจ็ดหาแล้วก็ซีเจ็ดแล้วก็ซีหาถูกต้องไหมครับของงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งนะครับผมครับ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 ผมแล้วแล้วงวดนี้ของเซียนสีมาว่างนะครับผมเซียนสีมาว่างกับสีมีตัวเลขเข่ามากหรือยังครับหรือว่ายังประทันมีครับหรือว่างเทียเดียวเลยคือว่าเป็นการว่างเทียเดียวบ่อต้องมีการว่างอีกถือต้องไหมครับ ครับครับครับคือจบเลยผมสชียแต่รักนวยรักสีไพ่ายลากาจับคู่กับว่าจับหลายจับจับสองสามหางกับพ่แล้วโอ้คะคือว่าขาดเอฟซีด้ไปกไปคือว่าสามารถไปยิบจับฉลากินมัคตบานเด้เลยถูกต้องไหครับครับครับคือกันละกันละโอ้กันไวเรียบร้อยแล้วทั้งรักนวยรักสียี่คือกันไว้เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหครับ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 โอ้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสี้ยน ให้เอฟซีนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมถี่รับชมอยู่ทั้งบ้านนะครับผมนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับผมเดี๋ยวจดไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวถ้าท่าใดสะดวกแคปนะครับผมเดี๋ยวให้ใส่แคปเด้อเขออนุญาตเขียนก่อนนะครับผมเพราะว่าบางเทียบบางอาจจะบังมือนะครับผมเดี๋ยวให้แคปเดี๋ยวเหาสิบ่อยแคปเด้อสลับไปซีท่าใดทีรับชมอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะเข้านะครับเด้อเซียนครับผมขออนุญาตแคบอุปกรณ์ในข้าวนครับผมซ้ำครับผมอ่ะเซียนครับผมตอนนี้ก็พร้อมที่สีเขียนแล้วนะครับผมตัวเลขตัวเลขที่เซียนสิว่างนนะครับผมมที่แอดดิไ้ เขียนตารางไว้นี่ให้เขียนไปทังวนขัวายไปทีเนาะครับครับต่อตัวกันขึ้นกันต่อต่อปูกไปยังเสียเนาะครับครับครับอครับผมนะครับผมอ่ะมีมีตัวไหนนะครับผมในช่องแรกนะครับผมเสี้ยนครับผมช่องละตูเด้อยช่องละตูนะครับเนาะครับผมรับช่องละตูอ่าช่องแรกตัวไหนครับช่องบนนี่กรคือเลขตัวเก้าวงยานี่แหละครับเ้าเจ็ดสี่นะแล้วตัวแรกก็ครับห้าห้าแล้วก็โซงที่สองเจ็ด่องที่สามสี่โอ้ครับผม ห้าอย่างนี้เนาะครับผมแล้วก็เจ็ดแล้วก็สี่ครับผมคบันันึ่งข้างล่างขึ้นสิบเหมือนบ่ครับผมข้างล่างขึ้นรักสิบสิบก็แปดแปดตัวแรกแปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งโอ้ครับผมอ่ะหล่ะคือมันเปลี่ยนแค่นั้นเพราะว่าลักๆมันเนะะลักๆมันอยู่ข้างบนครับ และวละมียังอีกบ่ครับผมในตัวเลขมิยังเพิ่มเติมบ่ครับหรือให้เอซีลงทุนลักษณะแบบใดครับเสี่ยงครับผมให้เพื่อนจับคู่ตรงก็ได้เอียงก็ได้อ๋อเพื่อผมจับลักให้เรียบร้อยแล้วบ่บว่าให้ปวดหัวเลยอ๋ออันอันนี้อันนี้คือลักลักแท้ที่เสี่ยลงทุนคันว่าให้เอซีลงทุนค่ะสามารถลงมหาแปดได้ซีเกาได้ซีหนึ่งได้ถือต้องบ่ครับครับแล้วก็เอียงเฉียงนี่คือหมายถึงเฉียงไปหาเก้าครับเจ็ดหนึ่งไอ้ส่น่ะซีหนึ่งซีเก้าเฉียงประมาณนี้ถือต้องบ่ครับครับ โอ้นะครับผมรุปแล้วก็ห้ว้นนี่ครับขึ้นตัวเลขมีทม้งหกชุดนี่ห้วนเอาอยู่ในนี่ย่ำเอาให้เปทั้งหมดนะครับการดันหละผมเรียยอดสุดแล้วถ้ายอดว่ามันติดตกอืมมีมีเอาเอาจีสี่ครับเสียนครับผมมีตัวพิเศษที่สิจับให้เป็นพิเศษเนี่ยบครับในเหล็กชุดอตีสต้างล่างให้สามคูยู่จับขางล่างให้สามกูยูโอ้ห้เชียนล่างบอครับผมให้เชียนล่างบอเขียนข้าว่าล่างบอขึ้นนอกกรอบนะโอ้นอกกรอบนอกกรอบนี่เขียนข้าว่าล่างเนาาาะะล่งล่าง ล่างแม่นบ่ครับบ่อนะบ่คือว่านอกกรอบสี่จับนะกันไม่กันไม่กันไม่โอ้ครับผมครับอ่าครับผมเขียนเขียนตัวไหครับผมมีมีตัวรสีจับคู่ให้ครับเอ่อเมื่อี้มีเอ่อสี่เจ็ดสี่เจ็ดอ่ะตัวแรกตัวไหนวะครับผมเฉียนนี่เนาะครับผมสี่เจ็ด อ่าครับผมสี่เจ็ดมาแล้วครับสี่เจ็ดครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับครับเจ็ดห้าเจ็ดห้าเบิดแล้วเท่านั้นนะแค่นี้บ่ครับครับเอาเฉียนเฉียนเร่งวันนีเขียนเขียนโอ้โหกับกัปน้ำจะได้หกครับผมอาจะสี่นะครับเสี่ยนครับผมนี่นี่นในชุดนี้ขอสอบถามนะครับเพื่อเอฟซีหลายท่านเพื่อนอาจสิงงเนาะ ครับผมผมขออนุญาตสอบถามเด้อสามารถเป็นทั้งบนทั้งล่างแมนบ่ครับถูกต้องบ่ครับหรือว่าแมนครับแมนครับแมนคือคือโบ่เน้นบ่เน้นล่างบ่เน้นบนถูกต้องบ่ครับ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 ผมนะครับ FC นะครับคือว่าเซียนให้มาชุดนี้ก็คือว่าบ่เน้นล่างบ่เน้นบนแต่ว่าหลักหน่วยก็คือหลักหน่วยหลัก10ก็คือหลัก10เด้อครับผมนี่คือหลักหน่วยนี่คือหลัก10นะสินะครับผมนะครับถูกต้องบ่ครับเซียนครับผมครับตัวที่เซียนจับให้นะครับผมที่เซียนจับให้นะครับคือตัวเด่นเลยก็คือ4771 เจ็ดหานี่ถือต้องบ่ครับตัวที่จับครัครับครับครับโอ้ครับผมถั่บถุ่มนะครับบองงงนะครับเนาะถั่บถุ่มนะครับก็คือบองงนะครับผมง่ายๆก็คือในตารางนะครับผมในตารางนะครับผมที่เซียนหนองคายเพิ่นว่างมากนะครับผมมี่ถมาท์หกตัวเลขนะครับผมหกตัวเลขในหนึ่งหกตารางนะครับก็คือว่าให้จับแนวตั้งก็ได้ถับเอฟซีจับลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วก็จับได้ทะแยงนี่ก็ได้ครับผมนี่สีก็ได้ นะครับขออนุญาตเสียนะครับเด้นทันทีล่อแคบแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอ็มมินใส่แคบนะครับผมนะครับต้องเสียอธิบายก่อนเพราะว่าเสี่บางท่านมันอาจจะไ่เข้าใจเนาะในครอบในกรอบเลยของเสี้ยนนี่มันน่าจะมาครับในกรอบนี่มันน่าจะมามั่นใจครับบอกเอ้ที่จังใจเพรจะเข้าใจโอ้ครับผมครับคือว่าในกรอบเสี้ยนเสี้ยนน้องไข่มั่นใจที่สุดคือในกรอบถูกต้องบหครับครับครับ คตัวกันเนี謝謝่ยเขาเอิ ok. ่นตัวกันเนาะอยู่ทั้งนอกกันไว้ตัวกันเอื้อๆกันครับครับนั่นแหละพวกง่งหรอกโอ้กันครับกันเตัวเขียนว่ากันก็ได้กันไว้กันเออนี่กันอ้าวอ่ะสิเท่เข้าใจใหม่ได้เซเด้อครับครับเซเเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านี่คือตัวกันครับตัวที่เซียนมันใจที่สุดก็คืออยู่ในกรอบครับในตารางที่เขาเขียนให้สามารถจับออกมาได้สามารถได้คือกันครับใจๆได้แล้วจะจะจะบูมัด ว่าตัวลักหน่วยย่างย่ายญ่าลักหน่วยลักหน่วยนี่หามง่ายอันนี้ก็ลักหน่วยครับลักลักหน่วยนี่หามง่ายแต่ลักซิบนี่สามารถใหายได้ครับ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 ลักหน่วยคือหาเจ็ดซีนี่คือลักยืนเลยถึงต้องไหครับครับเอาตัวตั้งนอกนอกประเด็นเขามาเลยก็ได้มาใส่ชุดนี้โอ้คือว่าขันมีสุซามีหกอยู่แล้วเอามาจับใส่หาหกนี่ก็ได้ครับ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 ตัวเลขของเขาผูใดมีลักลักซิบเก้าสี่มาจับใส่กับเจ็ดนี่ก็ได้ถึงต้องไหครับ คือประมาณหลักมาใส่หลักสามตัวนี่โอ้ครับผมเอฟซีบงงนะครับเนาะนะครับบงงนะครับเด้อก็คือว่าอยู่ในนี่คือว่าให้โตลงทุนแหละครับผมนะครับคือโตลงทุนของเซียนนะครับผมหรือหรือหรือเขาสิจับให้หรือว่าจังไดนะครับผมขออนุญาตจับในตารางนี่ให้เอฟซีเดี๋ยวบ่ครับผมในในตารางนะครับจับจับแบบใดอีกงนอกจับก็คือจับหาแปดเจ็ดเก้าสี่หนึ่งสี่นะครับผม มันเลยมันคือยู่ในตารางเอฟซีเพิ่นบ่เข้าใจบ่ก็คือเอาหาเปรดใจเลยครับก็คือก็คือว่าอยากสิเป็นตัวเลขยืนยันให้เพิ่นหนึ่งหเลยนะครับเวลานั่นน่ะฟซเพิ่นสิเข้าใจครับได้ได้ไดแบบนั้นได้คือกันอ้าวครับผมผมขออนุญาตจับเด้อครับเด้อขออนุญาตจับมาตารางให้ให้ชัดๆให้ FC เพิ่นนําไปวิเคราะห์นะครับผมแต่เกิดว่าอยู่ในตารางสี่บางบางท่านเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็สิงงครับครเขาเชื่อว่าตัวเลขในตารางก็คือครับผมเดี๋ยวผมสิเขียนผมสิเฮ็ดเป็นตัวเลขให้เป็นโตๆๆๆเลยยผผมมว่าากาหลายยบ่่แมนหังดอก ข้อมายนะครก็เขาให้เสียนน้องใครเยพันจับออกมาให้เลยครับให้แยกออกมาจากในช่องนี่ครับจับจับเลยก็ได้ครับบ่าถือว่าหลายดอกครับเพราะว่าแบคทีเรียซีพันกะบบ่อนี้ครับผมครับก็จับกับทาหาแปดอ้าวครับผมหาแปดเก็ตเข้าครับผมซีหนึ่งครับบ่าต้องเสียงแล้วน้อเสียงก็จะไหลครับครับโอ้ก็ประมาณนี้เนาะ แค่นี้บ่ครับแค่นี้ก็บ่หลายเด้ครับผมนะครับคือว่าเสี่ยนเพิ่นไทยสินะครับหรือท่านใดท่านใดที่ชอบชอบเลขตําในในตำแหน่งเขียงกับเชียงเอาทะแยงเอาแล้วก็ทะแยงกับ59 9471 78จังซี่เจ็ดหนึ่ครับดแปดเป็นส่ครับครับครับจุงนี้ช่วงนี้สามารถจับเป็นเลข3ตัวได้ครับผมอจับเลข3ตัวได้คือกันนะครับเอ็นที่ได้ท่านท่นอย่างอย่างปันงง ครับคันสามตัวนะครับเซียนครับผมขออนุญาตสอบถามได้บัครับวาสามตัวนี่เซียนเซียนว่าสิเป็นตัวไหนครับผมขออนุญาตจับให้เอฟซีได้จักชุดบัครับสามตัวเป็ดเก้าเก็ดหนึ่งครับเก้าสี่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งครับเก้าสี่หนึ่งครับครับท่านั่นแ่ะเอาจะเขียนเรื่องวันี้เอาจะเขียนจรงได้กระปุกอีกครับผมครับกะนครับเซียนสี่นะครับเด้อนะครับเอซีกับบงงงเนาะนะครับสัาว์ทะเลแคบหน้าจอได้กับแคบเด้อครับเด้อนะครับ นี่ก็คือน้ำใจนะครับเด้อน้ำใจนะครับผมสำหรับทธนใดถ่ามิโชคสำหรับสอฟสำหรับเอฟซีนะครับผมงวดที่ผ่านมาหรืองวดที่สี่ถึงนี่คือสิบหกนะครับนี่คือน้ำใจเด้อครับผมน้ำใจธนาคารกรุงศรีนะครับผมนะครับเลขที่บัญชี407 128 6099นะครับชื่อบัญชีสำเนียงศรีละบุตรนะครับลีละบุตรลีละบุตรดิลีละบุตรดิอ่าครับผราซื้อเพื่อนอาจจะงงจัะหน่อยนะครับผมเป็นยังครับผมอ่ะ เซีสยเด้อครับในสินะครับผมเอฟซีหลายๆท่านกาณาสิเข้าใจเนาะเลขวิ่งอลไรเนี่ยมีมีเลขวิ่งไหครับผมขอสอบถามเพิ่มเติมให้เอฟซีจังหน่อยนะครับนี่ครับขอขอวิ่งนล้วเนี่ยครับจากโขลกใครเอฟซีผลเอาไปเป็นแนวทางนะครับวิ่งเออไอ้มวดนี้ผมหมาซีเด้อรซีตัวเดียวเลยปะครับครับซีตัวเดียวหมวดนี้ซีตัวเดียวนะครับงวดก้อนงวดก้อนหามาะเจ็ดหายนเด่นเด่นสามตเนาะหาเจ็ดซีหาเจ็ดซีนะครับงวดนี้หายซีตัวเดียว มันก็อยู่ในมันก็อยู่ในหมวดนี่แหละครับแต่ว่าคะแนนมันสีมาสูงกว่าหมู่อ๋อสีนี่คะแนนมาหลายกว่าหมู่ครับครับครับผมนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะต้องขอขอบคุณเย็ซีนะครับผมก็ขอบคุณเซียนน้องคข่เท่านี้เย็ซีนะครับผมที่ให้โสดมาสลับหมวดก่อนนะครับสีห่านนะครับผมนะครับหมวดนี้ก็สีมีโสดคือเก่าเนาะครับผมนะครับสุดท้ายนะครับผมเซียนมีอย่างสี่ฝากถึงเย็บซี่นะครับผมเซียนน้องไายครับผมฝากอย่างเย็บซี่นะครับ ฝากถึงเอฟซีก็ขอให้อยากให้โชคดีให้เก่าแหละครับจะสูตรเกา่าก็เดินดีอยู่ตลอดเกิดโกงสีบูบ้ผิดหวังเราเอฟซีตั้งสองขอให้มันมันครับปังๆให้เก่าแหละครับโอ้คับผมสาธุครับขอบคุณหลายๆนะครับเซียนเดอร์ถี่มาแบ่งปันแนวทางให้กับแฟนช่องสู้ช่องนะครับผมที่เพิ่้รับชมนะครับผมนะครับอ่ะมีตัวชอบแล้วจีตัวชอบที่สุดมีบ่ตัวยังไม่ท่านฉีดเซนใต้บ่ยังครับผม เอาออกมาแล้วเลยครับครับผมอ่าจีบนึงไปครับหนึงโอ้จีมันทงเลยตัวกันนะครับจดหนึงีตัวกันจดหนึงตัวกันตัวกันปะครับอยู่ในตารางอยู่ใเนี่ยจนึงจีหนึงมันอยู่ในตารางได้เหรอจีดเสียงไตนะครับเนาะเออตีกรอบมันลยังะไมงผมเลยก็ได้ครานึ่งเลยจดหนึงเลยเจีบนึงเลยครับผมจดหนึง ครับผมมาแข่งแล้วครับเนาะมามามาปังๆเลยล่ะนี่ครับเป๊นีเป๊กเรื่ยบอกครับเป๊คือสีหานะเป๊คือสี่หานะเนเดียกับเจ็ดหนึ่งเป๊คือกันนะครับเนาะนี่เราจะฟังเสียงเลยครับผมอ้าสุดท้ายถ้าสุดกับว่าอยากจะรบกวนเอฟอันเสียนน้องไข่เนาะนะครับเสียนน้องไข่นี่ก็บทำงานอยู่นะครับผมนะครับบีล่ามาแบ่งปันแนวทังนะครับผมก็ขอบคุณหลายเด้อครับเสียนน้องไข่ที่เป็นสะพานบุญนะครับผมนะครับแบ่งปันแนวทังนะครับเด้อ นะครับผมครับสุดท้าย่าสุดกับขอคุณหลายหแทนเอฟซีนะครับเออครับอากมีเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับโสดๆันหมันครับครับผมขอคุณหลายหลายเด้อครับครับสวัสดีครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวกหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาชคลาบการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิด,ผดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเจ็บเงินปลายทาง